นี่ภาพี่น้องอยางเบ่งยังส้มบริเวณรอบๆเพื่อนเท่านี้แหละพี่น้องคางวัดคือเก่าด้วยพี่น้องด้ดอเขาสิผ้าพี่น้องมาเบ่งหน้าพี่น้องเอ้ยน้าสีถั่วเมืแล้วรอบที่สองด้วยพี่น้องรอบนี้แห้งร้ายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยติดตามเบ่งติดตามชมกันไปยาวๆด้วยพี่น้องเด้อ ภาพกระชสันๆกับขอโทษขออภัยน้ำลายพี่น้องเอ้ยในรอบนี้น้ำม,มันขืนร้ายกว่าเก่าเลยพี่น้องฮอดพี่เลยเจ้วัดเฮือนเท้านี่แหละพี่น้องหน้าประตูคงเบืองทางคุมไตนี่แหละทอดพี่เลยได้พี่น้องเอ้ยรอบที่สองในน้ำถั่วเนี่ยอันนี้สิเป็นยามแรงๆพี่น้องใกล้มืดเลยเลยนี่น้ำ ข้าวเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาหลายกว่วเก่าเนี่ยมาเบิง่งมาชมภายในวัดเลยพี่น้องเขาสิโบโดย้ยเขาไปข้างในด้วยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้าม,มันติดประตูอยู่พี่น้องาชิถ่ายให้เบิ่งรอบๆอบค้างน่แหละอันนี้ก็สิมีแต่น้าข้างนอกรอบกอนชิบดท่านมีน้าเด้ยพี่น้องเลยเนี่ยอันนี้ในเดินวัดกับเขาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องอันนี้ก็ชิเป็นน้ำเซเะยในภายในเดินวัดข้างๆเฮือนเท่านี้เลยนี่ทั้งในวัดกับชิตีในน้ำพี่น้องเอ้ยรอบนี้มันขึ้นมาหลายกลักวเกาพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องอันนี้ชิเป็นขางกคโคใหญ่เดวยพี่น้องเด้นนี่ยามแรงๆพี่น้องขึ้นฟ้าขึ้นฝนอยู่พี่น้องเอ้ยชพาพี่น้องมาหลอกข้างๆวัดนี่แหละว่ามันชิปไปได้บอ,อย,ยันแต่มีน้ำแะละ ภาพชันๆก็ขอโทษขออภัยน้ำลายๆเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ชิเป็นบริเวณข้างวัดเบื้องห้อหลักบ้านเลยพี่น้องนี่แต่น้ำจะสิไปได้หรือเปล่านี่พี่น้องอันนี้ก็ชิเป็นน้ำเซื่ออะไรพี่นอ้องเลยอ่าค่างวัดย่านเตยไปบ่ได้เลยพี่น้องไอ้น้ำเซ่มันแย่ขึ้นมาเลยเด้อ โอ้พี่น้องรถท้ายเพิ่กนก็ลุยน้ำาลุยในออกบ้านลงทอนเพื่ออะไรคะนี่ฮะอะนี่อันนี้ก็สีเป็นขังวัดเบื้องหอหละบ้านเลยพี่น้องติดตามเบื้องติดตามชมกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อเงินสร้างบ้านบอนประชาชนกับตอนนี้เพิ่นกับเกี่ยมเมียนเครืองเมียนคองลยไรๆพี่น้องเลยมาคุ้มบางคูนก็ได้รถท้ายเพิ่นก็นล่นลงน้ำติ๊กติกพี่น้อง ี่เป็นยามแรงๆ,ๆอะไรพี่น้องเอ,อ้ยนี่พี่น้องอันนี้ก็ะชิเป็นน้ำเซจัมพลอะไรพี่น้องมันแห่ขึ้นมาเลยพี่น้องเอ,อ้ยลายกลัวเก่าได้รอบก่อนน้ำบูได้ลายปานนี้เลยอันนี้เป็นรอบที่สองเลยเด้อพี่น้องนนวันที่สิบแปดเลยพี่น้องโอ้ทางนั้นก็ะชิเป็นน้ำเซอะไรแห่ขึ้นมาค่ะเขือนสั้นบานบนของประชาชนเพิ่นกะ เมียนเครื่องเมียนคล้องเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ,อ้ยยาันน้ำม,มากลางคืนกลางคำ่ำยันเอาเครื่องเอาของบทันนี่พี่น้องอันนี้ก็ะชิเป็นน้ำเชยจำพรนนั่อะไรอันนี้ก็ะชิเป็นคุมมังคูนั่นแหละพี่น้องเอ,อ้ยรอบก่อนน้ำโบลายบ้านนี้อันนั้นก็ะชิเป็นน้ำเชยรไรเงี้ยขึ้นมาพี่น้อง นี่พี่น้องเขาสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งภายในบริเวณเดินวัดเด้อพี่น้องเด้อวันนา้ามันชิลายปานใดรอบนี้ลายกว่าเก่าพี่น้องไปไปเบิ่งนไปชมด้วยกันพี่น้องเอ้ยฮ๋อบรรยากาศยามเล้งๆพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นเดินวัดบ้านเขาเองอะไรพี่น้อง อันนักชิมีแต่นามเซ่พี่น้องเอ้ยไลยพอสมควรรอบก่อนยังปลายปั้นนี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ไลยแห้งเลยอันนี้ก็จะเป็นนามเซ่อะไรมันแห้งขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยกินตามบัง,มงกินตามทรงกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อใกล้ชิมหรืออะไรพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดนั่นแหละ เขาบอกว่าพายุพายุมายังบ่ทันหมดพี่น้องเอ้ยนี่นี่ก็ใครในเดินวัดเลยพี่น้องเอ้ยน้ําท่วมเลยได้อันนี้ก็สิเป็นหน้าซิมบ้านเฮาแหละน้ําเต็มอยู่พี่น้องนั่นก็สิเป็นหอแจกอันนั้นก็สิเป็น อันนั้นก็สิเป็นประตูโขงทางออกต้นมะขามอะไรพี่น้องเลยนี่สิเป็นหนาซิมบันเฮาเด้อพี่นอ้องเด้อนี่แต่น้ำเต็มอยู่นี่ออกไปบางคูนบ่ได้เลยพี่น้องต้องขี่เพือขา้างหน้าก็ชิมีแต่น้ำอะไรอะไรพี่น้องวันนี้เขาชิพาพี่น้องหลัดมาเบิ่งค้างนี้พี่น้องเลยรอบนี้น้ำไหลแห้งีหลี นี่กระชิเป็นหลของประชาชนไหนเพิ่นเอานี้น้ำพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านอยู่เพื่อนเพิ่นมันต่ำเพิ่นก็ชิมนี้อนไว้บนเก็บบนมี้บนเจาะนั่นนะอนั่นก็ะชิเป็นน้นนนำแหละน้ำเซมันเนย่ขึ้นมารอบนี้ร้ายกว่าเก่านะพี่น้องเอ้ยอันนี้กระิเป็นหอแจกห่อแจก,กบ้านเฮาอะไรพี่น้องน,น้ำกันรลาย พระสงฆ์คนก็เก็บเครื่องเก็บของเลยพี่น้องย่านน้ำถวายกลางคืนกลางค่ำยันเอาบททันนี่จะเป็นหอเจ๋เลยพี่น้องเอ้ยภาพกับสีเหมือนเหมือกพอทดอดคอภัยน้ำลายๆเด้อเพราะว่ามันเป็นตอนค่ำๆอะไแหละนี่อ่ะนี่ก็จะเป็นกุฏิอะไรพี่น้อง อันนี้ก็มีแต่น้ามพี่นอ้องเ้ยน,น่ติดตามเบ่งติดตามชมกันยาวๆเด้อพี่นอ้องเด้อน,นีเป็นหลดลางของประชาชนแหละผลผู้อยู่คุ้มบางคูนผลกระชิบบมีมองไว้พี่น้องเพราะว่าบ้านผลมันต่ำ ก,ก็ชีวิตบ้านเพื่อนของประชาชนอะไรพี่น้องทางนั้นก็ชีชุงในทางนั้นยังบ่ทันถ่วมแต่ว่าคุมนี่พ่นสิถ่วมก่อนเพราะบ้านพ่นมันต่ำอันนั้นก็ชีิเป็นบ้านเพื่อนของประชาชนอะไรเป็นหันขา,ห,า,นขาหันคายถนนคอนกรีตพูดได้พี่น้อง ถนนหนทางกับเปืเป้อนพี่น้องข้างวัดข้างว่ากันเลยนี่เป็นบ้านเพือนของประชาชนเด้อพี่น้องเด้อ้านขายเครื่องขายของกันเลยนี่จะเป็นถนนหนทางเขาวัดกัดนเลยถนนคอนกรีตแต่ยังบ่ทันแล้วดอกพี่นอ้องกระชิบประมาณนี่แหละพี่น้อง,บ,องบ้านนอกบ้านนา อันนี้ก็จะเป็นถนนทางไปเฮือนเขาแหละถ้าฝนยังตกอีกมาแรงพี่น้องพะยุยังมาอยู่ก็บมาแรงนี่ก็คือสี่ถ่วมคือกันทะเละพี่น้อง,องอตอนนี้ก็ยังเลืออยู่ยังพูดทันถว่วบนไดนี่แหละพี่น้องเออประมาณนี้แหละฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศแนมแรงๆพี่น้องท้องฟ้าก็คึ้มคคึมอยู่มาฮอนนนิกะสีขอจบคลิปไว้ชัานนี้แล้วพี่น้อง<แ>มัก,กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสีบริภาษคลิปใหม่ๆจากช่องของเ้าพี่น้องบายบายสบายดี